สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่การอ่านไพ่ของช่อง Nineteen Tarot 19 นะคะ คลิปนี้จะเป็นการทำนายดวงความรักของชาวธาตุลม ชาวธาตุลมจะมีชาวราศีตุลราศีกุมแล้วก็ราศีเมถุนนะคะ เป็นความรักในช่วงเดือนพฤศจิกายนนะคะ แต่ว่าคุณสามารถดูได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเลยนะ ตั้งแต่วันที่คุณเปิดคลิปนี้ขึ้นมานะคะ ยาวจนถึงสิ้นเดือนพฤศจิกายน 2567 นี้ได้เลยเนาะ หรือไม่คำทำนายมันอาจจะอยู่ยาวกว่านั้นก็เป็นไปได้เหมือนกันนะคะ โอเค ก่อนที่เราจะไปฟังคำทำนายแบบแยกสถานะกันมาดูไพ่ใต้สำรับของชาวธาตุลมก่อนว่าได้อะไรกันบ้างเนาะ ได้ไพ่3ไม้เท้านะคะ ในฝั่งของไพ่ทาโร่ชาวธาตุลมหลายท่านอาจจะมีช่วงเวลาที่เรากำลังรอคอยอะไรบางอย่างอยู่เนาะอาจจะเป็นคนเก่าคนไกลนะคะ ใครสักคนหนึ่งที่รอคอยอยากให้กลับมาพบมาเจอกันที่อยู่ห่างไกล หรือว่ารอคอยอยากให้กลับมาคืนดีกันก็ได้ ถ้ามีปัญหากันอยู่เนาะหรือไม่บางท่านอาจจะเป็นการรอคอยนะคะ ในเรื่องของงานในเรื่องของเงินหรือว่าในเรื่องของความรักก็ได้ เป็นการรอคอยอะไรสักอย่างหนึ่งที่เรารู้สึกว่ายังมาไม่ถึงสักทีนะคะ แต่ว่าก็ยังมีความหวังอยู่ว่าสักวันมันจะมาเนาะทีนี้ไพ่ใต้สำรับเป็นไพ่ New Love นะคะ บางท่านอาจจะรอคอยรักใหม่อยู่ก็เป็นไปได้เหมือนกัน จิตใต้สำนึกลึกๆอาจจะรอคอยรักใหม่ อาจจะเป็นรักเก่ากลับมาใหม่ หรืออาจจะเป็นรักใหม่ที่เกิดขึ้นใหม่เลยก็เป็นไปได้เนาะโอเค ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันในคนที่จบไปแล้ว ความสัมพันธ์ของชาวธาตุลม ราศีตุลราศีกุมราศีเมถุน สถานะความสัมพันธ์ของคนที่จบกันไปแล้ว หรือว่าไม่ได้พูดไม่ได้คุยกันมาสักระยะหนึ่งแล้วนะคะ หลายท่านในช่วงนี้ยังรอคอยอยู่เลยนะไพ่พลังงานหลักเป็นไพ่สามไม้เท้านะคะ เป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงการรอคอยอาจจะเป็นคนเก่านะคะ คนที่เลิกลากันไปแล้ว หรือไม่ได้คุยกันมานานแล้ว แล้วก็ยังรอคอยการที่จะได้กลับมาพบมาเจอกัน หรือว่าการที่จะได้กลับมาพูดมาคุยหรือมาคืนดีกันอยู่เนาะถึงแม้บางท่านในช่วงนี้จะมีรักใหม่เข้ามาหรือมีคนสนใจเรานะคะ บางท่านอาจจะรู้ตัวแต่ไม่เอาแต่บางท่านอาจจะไม่รู้ตัวเลย เพราะว่าเรายังรอคอยคนคนนี้อยู่เนาะเป็นการรอคอยที่เราก็อาจจะไม่ได้อยู่ในจุดที่ลุกขึ้นมาทำอะไรมากมาย คือมาก็มาไม่มาก็รออยู่แบบนั้นไปก่อนนะคะ พลังงานภาพรวมเป็นไพ่อัศวินถือดาบมองว่าคุณจะมีช่วงเวลาที่คุณจะว้าวุ่นหนักมากเหมือนกัน แต่สุดท้ายแล้วทำอะไรไม่ได้ก็เลือกที่จะนิ่งนะคะ เพราะว่าเราอาจจะรู้สึกว่าเราก็ทำทุกสิ่งทุกอย่างไปหมดแล้ว ถ้าเรายังปล่อยวางไม่ได้สุดท้ายเราก็จะเครียดซะเองนะคะ บางท่านยังต้องการคำตอบหรือต้องการที่จะเคลียร์อะไรบางอย่างจากเขา แต่สุดท้ายแล้วเราก็เลือกที่จะปลงไปมากกว่าเป็นไพ่คิงถือเหรียญ อาจจะเลือกไปโฟกัสเรื่องงานเรื่องเงินหรือว่าเรื่องอื่นที่เราสามารถควบคุมจัดการได้ เรื่องที่ทำอะไรไม่ได้ก็อาจจะปล่อยวางไปก่อนในช่วงเดือนนี้เนาะ แต่ทีนี้ไพ่ใต้สำรับยังเป็นไพ่หนึ่งถ้วยอยู่เลยนะคะ ลึกๆในใจผมมองว่าคุณยังรักเขามากแหละ ถึงแม้ความรู้สึกของคุณจะถูกปลุกขึ้นมาเป็นพักพักหนึ่งก็ยุบลงไป พักหนึ่งก็พุ่งขึ้นมา แต่มองว่าคุณยังอยู่ในจุดที่คุณควบคุมความรู้สึกของคุณได้ เพราะไพ่พลังงานหลักเป็นไพ่สามไม้เท้า ต่อให้ลึกๆในใจจะยังตัดไม่ได้ยังรอคอยอยู่ แต่ว่าก็ไม่ได้อยู่ในจุดที่จะลุกขึ้นมาทำอะไรมากมาย คืออย่างที่บอกนะคะ มาก็มาไม่มาก็รออยู่แบบนั้นไปนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะไปดูกันบ้างว่าแล้วเขาคนนั้นของคุณตอนนี้เขาเป็นยังไงบ้างเนาะ ดูกันนึกถึงเขาคนนั้นของคุณเอาไว้นะคะ ขอพลังงานหนึ่งใบค่ะว่าคนคนนั้นคนที่ชาวธาตุลมตุลกุมเมถุนคิดถึง ความรักเขาเป็นยังไงบ้างเอ่ยในช่วงนี้ ขอพลังงานหนึ่งใบค่ะ 1ดาบค่ะ อาจจะเกี่ยวข้องกับชาวธาตุลมด้วยกันเองนะคะ ตุลกุมเมถุนเนาะไพ่ใต้สำรับขึ้น3ไม้เท้าไพ่พลังงานหลักของคุณ เขาอาจจะอยากพูดอยากคุยอยากเคลียร์อะไรบางอย่างกับคุณนะคะ ในช่วงนี้ ขอพลังงานภาพรวม4ใบทำไมเป็น1ดาบเอ่ย คิงถือเหรียญนะคะ1ถ้วย3ไม้เท้า อัศวินถือดาบนะคะไพ่10ไม้เท้านะคะ เหมือนเขามีความหนักอกหนักใจนะ ถ้าถามว่าเขาในตอนนี้เป็นยังไงบ้าง ลึกๆในใจเขาคือหวานรู้สึกว่าเขามีจุดที่เขาอยากพูดอยากคุยอยากเคลียร์เหมือนกันเนาะเพราะว่าบางอย่างมันก็เหมือนจะปล่อยวางได้แต่จริงๆแล้วก็ปล่อยไม่ได้นะคะ เขามีช่วงเวลาที่เขาพยายามจะไม่สนใจละเรื่องเหล่านี้เรื่องที่เขาขาดใจก็คือช่างมันเถอะทำอะไรไม่ได้ก็ช่างมันอย่างเงี้ยแต่ว่ามันก็ถูกปลุกขึ้นมาเป็นพักๆความรู้สึกมันถูกปลุกขึ้นมา แต่ทำอะไรไม่ได้ก็เลือกที่จะรอคอยแต่สักพักนึงก็ว้าวุ่นอีกแหละอย่างที่ผมบอกนะคะเขาดูขึ้นขึ้นลงลง เดี๋ยวก็ทำใจได้เดี๋ยวก็ทำใจไม่ได้เดี๋ยวก็ปล่อยวางได้เดี๋ยวก็ว้าวุ่นนะคะก็จะเป็นลักษณะแบบนั้นไพ่ใต้สำรับยังเป็น10ไม้เท้าอยู่เลยก็ยังมีความหนักอกหนักใจมีสิ่งที่ยังแบกอยู่นะคะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขาในตอนนี้รู้สึกยังไงกับคุณเนาะ เรื่องเราสอบฟังกันได้นะคะเป็นการอ่านทั่วไปอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างอาจจะไม่เกิดขึ้นกับใครเลยก็ได้7ไม้เท้านะคะ5ไม้เท้า The Tower โอ้5ดาบ คิงถือดาบเป็นคนพูดน้อยเนาะหรือเป็นคนที่ไม่ค่อยแสดงความรู้สึกลึกๆออกมานะคะอาจจะ ค่อนข้างย้อนแย้งในตัวเองมากๆเหมือนกันคือเวลาที่คนพยายามทุ่มเทหรือทำทุกอย่างเพื่อเขาอะ เขาจะอยู่ในจุดที่มันมีอาการต่อต้านเบาๆอย่างนั้นซึ่งการต่อต้านเนี่ยอาจจะไม่ได้ต่อต้านกับคุณขนาดนั้นแต่เป็นการต่อต้านในความรู้สึกของเขาเองเนาะ มันมีความยุ่งเหยิงมีความว้าวุ่นเต็มไปหมดนะคะใจนึงก็อยากได้อีกใจนึงก็เหมือนยังมีปัจจัยมีเงื่อนไขบางอย่างที่ทำให้เขาไม่เต็มที่หรือว่าไม่พร้อมที่จะปรับความเข้าใจหรือเคลียร์อย่างเต็มที่สักที มีไพ่ The Tower เข้ามาด้วยพร้อมกับไพ่5ดาบช่วงเวลาที่ถล่มกันไปจนไม่เหลืออะไรแล้วหรือว่าช่วงที่เสียความรู้สึกซึ่งกันและกันไปมากๆแล้วคุณก็หายไปเลยนะคะจากโลกใบนี้ก็คือหายไปจากเขาเลยผมมองว่าเขาเองก็คิดถึงคุณเหมือนกันแล้วก็ยังโหยหายังรอคอยยังอยากรู้ว่าคุณหายไปไหนอยู่นะคะเพราะบางท่านอาจจะแบบ เราก็แล้วแต่ละกันก็คือยังรออยู่ไหมยังรออยู่นะแต่จะไม่มาแล้วก็แล้วแต่อาจจะเป็นช่วงเวลาที่เขาเองก็รู้สึกว่าคุณก็เงียบไปเยอะเหมือนกันนะทั้งที่คุณอาจจะเคยอยู่ในจุดที่คุณพยายามมากๆกับความสัมพันธ์นี้นะคะไม่ว่าเขาจะร่วมมือหรือไม่ร่วมมือก็แล้วแต่จะต่อต้านหรืออะไรก็แล้วแต่เหมือนคุณพยายามเต็มที่สุดเลยกับความสัมพันธ์นี้แต่อยู่ดีคุณเงียบหายไปคุณชักปลั๊กไปก็อาจจะทำให้เขารู้สึกว่ามันเกิดอะไรขึ้นได้เหมือนกันจนอยากจะพูดอยากจะคุยอยากจะเคลียร์ได้เหมือนกันเนาะ ทีนี้เดี๋ยวเขาจะลุกขึ้นมาทำอะไรบ้างไหมเอ่ยในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ 3เหรียญบางท่านมีโอกาสได้คุยกันนะคะ มีโอกาสได้หันหน้าเข้าหากันได้พูดได้คุยกันเนาะแต่ต้องดูสถานะความสัมพันธ์ของแต่ละคนด้วยนะคะ10ไม้เท้า8เหรียญไม่แน่ใจว่าจะเป็นคุณทักไปหาเขาก่อนไหมนะบางท่านถ้าเกิดว่าทักไปหาเขาก่อน เขาอาจจะยังนิ่งๆอยู่นะคะ แต่ว่ารู้สึกว่าบางท่านมีโอกาสได้คุยกันไม่ว่าคุณจะทักไปหรือทักมาก็แล้วแต่แต่ว่า มันยังมีความยากลำบากอยู่เพราะว่าเขาอาจจะไม่ทำให้ทุกอย่างมันง่ายขนาดนั้น เห็นไหมคิงถือดาบก็ยังนิ่งอยู่นะคะยังไม่ยอมเปิดเผยความรู้สึกลึกๆในใจและที่สำคัญคือ ไม่กล้าเผชิญหน้าด้วยไม่กล้าที่จะ คาดหวังจนเต็มที่ด้วยนะคะเป็นไพ่แปดถ้วยการหันหลังแล้วก็เดินจากไปคือไปทั้งๆที่ยังไม่รู้เลยว่าผลมันจะออกมาเป็นยังไงแต่ว่าก็เลือกที่จะถอยออกมาก่อนดีกว่าเนาะ ถ้าถามว่าเขาจะทำอะไรไหมในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้ผมว่าบางท่านมีโอกาสได้คุยกันไม่ว่าคุณจะติดต่อไปหรือเขาติดต่อมาแต่สิ่งที่เขาจะทำเหมือนมองว่าก็ยังดูเครื่องกลางอยู่นะคะก็ยังดูไม่มีคำตอบอะไรที่ควรจะต้องมีขนาดนั้นเหมือนกันเนาะอ่ะทำไมเขาถึงทำแบบนี้ล่ะ ค่อนข้างจะอีโก้แรงอยู่เหมือนกันนะคะเป็นค่อนข้างเป็นคนกักกักตัวเองอยู่เนาะสี่ดาบค่ะมันปล่อยทุกอย่างให้มันค้างคาอยู่แบบนั้น8ถ้วยนะคะที่บอกเขาไม่เอาจริงเอาจังเขาไม่พยายามไปพิชิตยอดเขานะคะไม่พยายามอยากจะไปรู้ว่าจุดสุดท้ายมันจะเป็นยังไงเนาะไพ่จะสมเป็นไพ่อัศวินถือเหรียญเป็นคนแบบนี้อยู่แล้วนะคะ แล้วเขาในตอนนี้อยากที่จะกลับมาคบหรือว่าสานความสัมพันธ์กับคุณอยู่ไหมเอ่ยอยากกลับมาพูดมาคุยหรือมาสานความสัมพันธ์กับชาวธาตุลมอยู่ไหมคะ คิงถือไม้เท้าก็อยากอยู่นะ5ถ้วยแต่ก็ถอดใจนะ ซันนะคะอยู่ห่างๆยังห่วงดีกว่า Wheel of Fortune รอเวลาไปก่อน Magician นะคะแต่ไม่ไปไหนไกลแล้วค่ะวนๆเวียนๆป้นๆเปี้ยนๆอยู่ในชีวิตของคุณนะคะเพราะฉะนั้นถามว่าอยากไหมก็อยากแต่พยายามทำอะไรไหมก็คงไม่ก็คงจะอยู่ในที่ของเขาแต่ก็พยายามใช้กลยุทธ์ในการดึงความสัมพันธ์นี้ในการที่ทำให้คุณยังรู้สึกว่าอย่าเพิ่งลืมฉันเลยอะไรอย่างเงี้ยยังเป็นในลักษณะนั้นอยู่เนาะ อ่ะคำแนะนำแล้วกันน่าจะเหนื่อยนะคะน่าจะเหนื่อยมากชาวธาตุลมขอคำแนะนำให้กับชาวธาตุลมความสัมพันธ์ของคนที่จบไปแล้วหรือไม่ได้พูดไม่ได้คุยกันมาสักระยะหนึ่งแล้วเลยค่ะ ใครอยากแนะนำอะไรกับพวกเขาบ้างเอ่ย New Love นะคะรักใหม่ไปเลยไหมอาจจะดีกว่านะ <laughs> Engagement นะคะทบทวนตัวเองก่อนค่ะว่าเราต้องการความสัมพันธ์แบบไหนถ้าเราต้องการความสัมพันธ์ที่ก็วนๆเวียนๆไปๆมาๆไปเรื่อยๆอยู่ได้นะคะความสัมพันธ์นี้แต่ว่าถ้าลึกๆในใจเราต้องการความสัมพันธ์ที่มี commitment ความสัมพันธ์ที่มีคุณค่าความสัมพันธ์ที่จริงจังซึ่งกันและกันทบทวนดูว่าความสัมพันธ์นี้เขาให้เราได้หรือเปล่านะคะหรือว่าเราให้เขาได้หรือเปล่าเนาะ Express your love แสดงความรู้สึกรักของคุณออกมานะคะ separation การพลัดพรากโอเค Playfulness นะคะ หลายท่านอยากจะมีความรักที่เรารู้สึกว่ามันไม่ต้องเครียดมากนัก เราอยากจะมีความสบายใจ อยากจะคุยเล่นสนุกสนาน แต่ว่าทำไมมันตึงเครียดจังเลยนะคะ มันเครียดเหลือเกินความสัมพันธ์ ในคำแนะนำจากไพ่นะคะอย่างที่บอกแหละว่าถ้าเรารู้สึกว่า เราอยากมีความรักที่ทำให้เรารู้สึกผ่อนคลาย เราอยากจะแสดงความรู้สึกรักออกมา เราอยากมีความรักที่จริงจัง เราอยากมีความรักเหมือนตอนรักกันใหม่ ๆ อาจจะต้องทบทวนดูว่าความสัมพันธ์นี้มันยังเป็นไปได้อยู่หรือเปล่า เพราะว่าถ้าคุณอยากได้ แต่ว่าคุณดูแล้วมันยากเหลือเกิน หรือว่าลองกันหลายรอบแล้วมันไม่น่าจะได้ บางทีความรักครั้งนี้มันอาจจะถึงจุดที่มันต้องแยกย้ายได้แล้วนะ separation นะคะ การพลัดพรากเนาะ มันอาจจะถึงจุดที่มันจะต้องแบบ ต่างคนต่างไปเติบโตในเส้นทางของตัวเองได้แล้วอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าคุณรู้สึกว่าความรักครั้งนี้มันยังสามารถเป็นไปได้อยู่นะ บางทีมันอาจจะเป็นณช่วงหนึ่งของชีวิตของความสัมพันธ์ก็ได้นะคะ ที่มันยังไม่สามารถจะลงตัวได้ เพราะว่าบางท่านอาจจะยังอย่างที่บอกมันมีเวรมีกรรมซึ่งกันและกันอยู่เนาะ แต่ละคนมีเวรมีกรรมของตัวเองอยู่แล้วนะคะ บางทีถ้าเกิดว่ายังชดใช้ไม่หมด ก็อาจจะยังไม่สามารถมาลงตัวซึ่งกันและกันได้ขนาดนั้นหมอเคยพูดในหลายคลิปแล้วนะคะ ทุกอย่างมันจะเป็นไปตามกลไกตามเงื่อนไขของพื้นดวงของเรา อย่างคนบางคนมีเกณฑ์จะต้องเจอคนที่เคยผ่านการแต่งงานมาก่อน ต่อให้เคยเจอกันเคยรักกันแค่ไหนในช่วงเวลาที่ยังโสดทั้งคู่ สุดท้ายก็ยังลงเอยกันไม่ได้ ก็มีเกณฑ์ต้องพลัดพรากกันอยู่ดีนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นคู่กันเมื่อถึงจุดจุดหนึ่งเมื่อถึงเวลาที่ใช่เมื่อสถานการณ์มันใช่ ก็จะมีโอกาสได้กลับมาเจอกัน แล้วทุกอย่างมันจะง่าย โดยที่ไม่ต้องทำอะไรให้มันยากเลย เพราะว่าในจังหวะนั้นก็คือคนที่เขามีเกณฑ์ต้องเจอกับคนที่เคยผ่านการแต่งงานมาก่อน ซึ่งคนคนนี้แต่งงานแล้ว แล้วก็จบไปแล้ว กลายเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นการมาเจอกันอีกครั้งในช่วงเวลาที่ใช่ เขาก็สามารถลงตัวกันได้ โดยที่ไม่ต้องมีเงื่อนไขอะไรมากมายอีกแล้วนึกออกไหมมันก็จะง่ายนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันแล้วแต่พื้นดวงของแต่ละคนด้วยเนาะ บางคนอาจจะเป็นดวงคู่ง่าย ก็อาจจะไม่ได้ลำบากอะไรมากมาย เมื่อถึงเวลาที่ใช่ทุกอย่างก็จะพัดพาเราไปในเส้นทางที่เหมาะที่ควรของเรานะคะ แต่บางท่านถ้าเป็นความสัมพันธ์ที่ยากบางทีมันก็อาจจะหลีกเลี่ยงไม่ได้กับความสัมพันธ์ที่ต้องมีความอดทน ความอดกลั้น หรือการพยายามฝ่าฟันเนาะ เพราะฉะนั้นแล้วแต่พื้นดวงของแต่ละคน ก็ลองเช็คพื้นดวงของตัวเองดูนะคะ ว่าเรามีพื้นดวงแบบไหน บางคนเราอาจจะรู้สึกอินกับเขามากๆ แต่จริง ๆ แล้วเราอาจจะไม่ได้รักเขาเลยก็ได้ เพราะว่าเราอาจจะมีดวงที่แพ้ทางเขา เลยทำให้เรารู้สึกเหมือนมีเขาอยู่ในสมองของเราในความรู้สึกของเรา แต่จริง ๆ แล้วพอค้นลึกๆ เราอาจจะไม่ได้รักเขาเลยก็ได้ เพราะฉะนั้นอาจจะต้องเช็คพื้นดวง เอาดวงเราและดวงเขามาเทียบกัน ก็จะให้คำตอบได้เหมือนกันนะคะ โอเคค่ะทุกคนเรื่องราวสอบฟังกันได้นะ เป็นการอ่านทั่วไปนะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างอาจจะไม่เกิดขึ้นกับใครเลยก็ได้แล้วถ้าคุณชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็คอมเมนต์คุยกันข้างล่างนี้นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย